วันนี้เราจะมาสัมผัสประสบการณ์เอาชีวิตรอดในป่าสวรรณานะครับฮาลาเลฮิฮูโอเคไหนดูซิว่าเราจะใช้ชีวิตเป็นตัวอะไรในป่าสวรรณานี่คือตัวละครที่เราจะเล่นคือกวางเหรอเชียร์คุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในป่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมาถึง เอ้าเยี่ยเพื่อนกูโดนหมาในกินเอ่อเพิ่งเกิดครับผมอยู่ดีมีกวางกำลังโดน หมาในกินครับผม แล้วมันกำลังจะมากินกูแล้ว อ้า ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ กูตายกูตายกูตายนี่อ่ะหลุดได้ครับผม เฮ้ยแล้ววิ่งไงอ่ะอ๋อวิ่งได้โถเอ้ยกดวิ่งกดตรงนี้โถอะไรเจอกันนี่หมาใน เห็นลูกตามันไวๆอยู่นะคุณผู้ชมดิ ไอ้เหี้ยกูจะตายกูเพิ่งเกิดมากูจะตายเอาตายหาละคุณผู้ชมชีวิตวันแรกของกวางน้อยจอร์ดี้ในป่าสวรรณานะครับนะ เฮ้ยจะตายหาแล้ว ดูดิ หมามันวิ่งตามอยู่ป่าวะคุณผู้ชมเฮ้ยหมามันยังวิ่งตามอยู่เลยวะ โอ้โหเหี้ยมึงฆ่าเพื่อนกูไปแล้วทำไมมึงไม่ไปกินศพมันวะมันจะกินกูทำไมเหี้ย โอ้โหกูตายเหี้ย อะไรของมึงและแล้วผมก็ได้เกิดใหม่ในฐานะกวางป่าสวรรณานะครับนะ เราไปวิ่งกินน้ำดีกว่าโอ้นี่ไงเราเดินมาสักพักหนึ่งเราก็เจอแหล่งน้ำแล้วนะในน้ำตรงนั้นดูเหมือนจะมีสิ่งชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ผมมองดูดีๆน่าจะเป็นม้าลายกำลังข้ามแม่น้ำนะครับ แล้วกินน้ำยังไงอ่ะ อ๋อเนี่ยกินน้ำโอ้โห และแล้วเจ้ากวางน้อยจอร์ดี้ก็ได้เดินผจญภัยไปในทุ่งหญ้าสวรรณาเพื่อตามหาฝูงของเขา การเดินทางอันช่างว่างเปล่าและเปล่าเปลี่ยวหัวใจ หวังว่าจะมีใครอยู่ร่วมโลกกับเขาได้ มีตัวอะไร รอบฆ่าเราว่าเราต้องยืนอยู่บนหินนะ อุ้ยว่าเราจะขึ้นไปอยู่บนนั้นดีกว่าผมว่าถ้าเราขึ้นไปอยู่บนยอดไม้นั้นมันอาจจะปลอดภัยสำหรับกวางก็ได้นะนี่คือการผจญภัยของเจ้ากวางน้อยจอร์ดี้ที่ได้เริ่ม เบิกตาดูโลกใบนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนเขาจะเจอสิ่งแปลกปลอมในทุ่งหญ้าสวรรณาครับโอ้โห ตรงนี้มีหญ้าลอยได้อยู่นะครับนะ ค่อยๆกระโดดขึ้นไปนี่ไงเรามีทางขึ้นเนี่ยแล้วก็โดดขึ้นไปอย่างนี้ เฮ้บเอ๊บ เรากำลังเป็นกวางที่กำลังพิชิตขึ้นไปยอดเขาของหินใบนี้ครับผม โอเค โอเคเราขึ้นมาสู่จุดสูงสุดได้แล้วครับผม โอเคเราคือกวาง ทุ่งหญ้าสวรรณาอันกว้างใหญ่นะครับ อยู่บนนี้เราอาจจะปลอดภัยจากหมาในแต่เราจะตายเพราะขาดน้ำขาดหญ้านะถ้าเรากระโดดลงไปเราตายปะ ในชีวิตจริงก็จะตายนะแต่ผมคิดว่าในเกมไม่น่าตายหรอกปะโดดลงไปเลย เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ ผมว่าเราไปสำรวจแล้วก็ตามหาสิ่งมีชีวิตในทุ่งหญ้าสวรรณาดีกว่าเพื่อผูกมิตรกับเขาครับ เพราะว่าโลกใบนี้ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะเงียบเหงาเกินไปหรือเปล่านะครับนะ ถ้าเป็นในชีวิตจริงนะ ตรงนี้จะมีจระเข้แอบนอนอยู่แล้วก็รองาบแดกผมอยู่นะครับ แต่นี่มันคือ ทุ่งหญ้าสวรรค์ที่สงบสุขเกินไป โอ้ดูเจ้ากวางน้อยตัวนี้สิ มันเดินทางมาไกลหลังจากที่ลองเผชิญขึ้นไปบนภูเขาสูง และกำลังกินน้ำ โดยไม่รู้ว่าจะมีอันตรายอะไรรออยู่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าเจ้ากวางน้อยจะเดินสำรวจไปจนเจอกับบ้านพักของนายพรานนะครับนะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าตัวเล็ก จึงค่อยๆคืบคลานเข้าไปใกล้กับ ที่พักตรงนั้นนะครับ พอเข้ามาดูใกล้ๆก็สัมผัสได้ว่า พื้นที่นี้เหมือนจะเป็นพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้างนะครับนะ เอ๊ะเฮ้ย เอาแล้วครับ ไอ้หนุ่มคนนี้มันตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับ มันไม่ใช่เด็กอีกต่อไปมันเริ่มมีเขาครับผม เหมือนจะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ โอ้โห เหมือนเป็นบาร์เหล้านะครับ คือมีใครมาสร้างบาร์เหล้า ในทุ่งหญ้าสะวันนาเนี่ย เหมือนผมเห็นก้อนหิน Lion King อ่ะคุณผู้ชม ผมว่าตรงนั้นมันคือพื้นที่ของสิงโตแน่นอนครับ นี่คือการตัดสินใจลงมาในน้ำครั้งแรกของเจ้ากวางน้อย เชี่ยน่ากลัวว่ะ แค่ลองจินตนาการว่าในแม่น้ำนี้มันต้องมีฝูงจระเข้ ที่รองงาบเราอยู่ ก็เป็นเรื่องยากแล้วที่จะรอดชีวิตออกไปได้เมื่อลงมาในน้ำ การตัดสินใจของเจ้ากวางตัวนี้ เป็นการตัดสินใจที่จะมีชีวิตรอด หรือเป็นการตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายกันแน่ เรามารอดูกันครับผม แต่หลังจากเฮ้ยเฮ้ย และแล้วกวางน้อย ก็จมน้ำและเหมือนว่ากำลังจะตายครับผม เชียร์แล้วกวางจะตายกวางจะตายทำไงดีอะ และแล้วกวางตัวนี้ก็ได้ค้นพบว่าตัวเองนั้นเคยอาศัยอยู่ในน้ำมาก่อน จากที่เขาเคยว่ายอยู่บนบกตอนนี้เขาก็ต้องมาว่ายน้ำและ หายใจใต้น้ำได้ และแล้วเจ้ากวางนี้ก็โผล่หัวขึ้นมาบนน้ำโอ้อ้าว ที่ไหนได้ครับผม เรายังอยู่บนหินก้อนนี้อยู่เลยว่ะคุณผู้ชม โอ้ผมนึกว่าเราจะข้ามฝั่งนู้นแล้วว่ะที่ไหนได้ยังไม่ได้นะ โอ้ เอ้า เชี่ยมันมีทางทางอ้อมอยู่นะถ้าแบบไม่ต้องว่ายน้ำอ่ะและแล้วนะครับ จอร์ดี้กวางหนุ่มก็ได้เจอกับ สิ่งมีชีวิตนอกเหนือจากเขาครับผม ยังไงเจ้ากวาง สวัสดี มันเห็นกูหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อน ว่าไง ชนเลยกูชนกูชนกูชนเอาดิ กูชนเอาดิเจอกันก็ต้องปะทะกันหน่อยน้อง ชนชน ชนนะเด้ศึกศึกระหว่างกวางศึกระหว่างกวาง ดูเหมือนว่าตัวนั้นจะพ่ายแพ้แล้วปล่อยให้ผมเป็นจ่าฝูง ช่างเป็นการเจอกันที่ไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะครับนะแต่ผมเหมือนจะไม่ยอมแพ้ศึกนี้ต้องจบด้วยการมีคนมีเสียชีวิต และแล้วเจ้ากวางตัวนั้นก็วิ่งหนีไป มีเสียงดนตรีเป็น background music ที่เหมือนว่ามันอาจจะติดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมล้มเลิกดีกว่านะครับนะ จอร์ดี้เป็นกวางที่ไม่เคยเห็นสัตว์ตัวอื่นมาก่อนนะครับ การทักทายของเขาอาจจะดูร้ายแรงเกินไปสำหรับเพื่อนร่วมฝูงโอ้โหชิบหายแล้วว่ะ ฝนตกครับผม เกิดฝนตกใน Savannah ครับเชี่ยเอา บันไลเกิดแล้วไง จอร์ดี้ต้องระวังให้ดีเพราะว่าการที่เขาวิ่งอยู่ในพื้นที่ทุ่งราบตอนฝนตกอาจถูกฟ้าผ่าได้นะครับ นี่ไง เราเดินทางมาจะถึง หินยักษ์ที่เป็นที่อยู่ของสิงโตครับอุ้ย มีสิงโตจริงด้วยว่ะ แล้วเหมือนกำลังจะมาหาผมนะครับโอ้โห ไม่เป็นมิตรเอาซะเลย ผมกินหญ้าโชว์ไปหนึ่งทีครับผมเจ้ากวางตัวนี้ดูมีความเกรงกลัว ยืนกินหญ้าโชว์สิงโต โอ้โหดูดิ เชี่ยเราเจอสิงโตจริงด้วยครับผมตรงนี้เป็นพื้นที่ของสิงโตจริงๆด้วย นี่คือครั้งแรกที่จอร์ดี้กวางน้อยได้เผชิญหน้ากับสัตว์กินเนื้อนะครับนะ แต่เขาไม่ดูมีความเกรงกลัวเลย เขาคิดว่าพวกนี้น่าจะเป็น สัตว์ที่น่ารักดูดิพวกเขาวิ่งเล่นกันสนุกสนานท่ามกลางสายฝนนะครับ ดูสิครับเขาวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับนะในสายตาของจอร์ดี้ กวางหนุ่มผู้น่ารักนะครับนะยืนดู สัตว์ป่าหยอกล้อกันท่ามกลางสายฝน คิดว่านี่มันคือกิจกรรมยามว่างของพวกสัตว์ใน Savannah และจอร์ดี้ก็หวังว่า เขาจะไม่เป็นอย่างนั้น เอ๊ะ อ้าไอ้สิงโตแดกกู เฮ้อ เฮ้อ เรียบร้อยและจอร์ดี้ก็ได้ตาย โอเคงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในป่า Savannah เป็นเจ้ากวางน้อยนะครับ ชีวิตของเจ้ากวางน้อยจอร์ดี้ก็ได้จบลงเพียงเพราะความใส่ซื่อที่ไม่รู้ว่าสิงโตตัวนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายนะครับนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของจอร์ดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ